มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวรับวัคซีนครั้งที่ สาม วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกสิบสี่ ที่ศูนย์ดำรงธรรมศาลากลางจังหวัดภูเก็ตหลังใหม่ นายวงศกรชนกิจประธานกลุ่มขับเคลื่อนภูเก็ต และนายพัชระตันสกุล ผู้ช่วยกลุ่มขับเคลื่อนภูเก็ตพร้อมด้วยนางสาว มนัญญา ผู้มีอาการผมร่วงหลังเข้ารับการรับแอสตราเซเนกาบูสต์ครั้งที่ สาม จังหวัดภูเก็ต และยังไม่ได้รับการเยียวยาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้เข้ายื่นร้องขอ การช่วยเหลือจากศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนะคะ นางสาวมนัญญากล่าวว่าขณะนี้ผ่านมาได้ประมาณ สาม เดือนผมร่วงเกือบจะหมดแล้ว ซึ่งได้ไปสอบถามที่คลินิกแห่งหนึ่งที่ตนไปรักษา แต่เรื่องเอกสารทางคลินิกยังไม่สามารถออกเอกสารได้ครบตามที่สสจ.ภูเก็ตต้องการ เพื่อที่จะนำไปทำเรื่องเยียวยาค่ะ จากนั้นก็ได้เข้าไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต ซึ่งหลังจากตรวจผลออกมาแล้วก็ได้รับการวินิจฉัยออกมาว่าอาจจะเป็นผมร่วงเป็นหย่อมๆ ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้หลังจากการรับวัคซีน โดยที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตได้แจ้ง บอกว่าไม่มียาที่จะรักษาอาการนี้ได้ ทางโรงพยาบาลจึงได้ใช้สิทธิประกันสังคมในการที่จะส่งต่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราชกทม ซึ่งจะเดินทางไปรักษาตัวในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ นางสาวมนัญญากล่าวว่าที่ผ่านมาตนเองมีค่าใช้จ่ายต่างๆในการรักษาก็รับผิดชอบเองทั้งหมดมาโดยตลอด ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาติดต่อสอบถามเข้ามาช่วยเหลือหรือว่าเยียวยา ซึ่งก็ต้องนำเงินที่มีอยู่ไม่มากมาบริหารจัดการเองเพื่อดูแลรักษาตัวเองไปก่อน ช่วงนี้ยิ่งรักษาเงินก็จะเริ่มหมดผมก็ยิ่งร่วงหนัก ซึ่งหลังจากใช้ยาก็มีผลข้างเคียงมีผมขึ้นเป็นเล็กน้อย แต่ว่าผมเป็นสีขาวอาการยังไม่ดีขึ้นเลย ขณะนี้เสียสุขภาพจิตขึ้นทุกวัน แต่ด้วยภาระหน้าที่ก็ต้องยอมรับผิดชอบ และมีลูกอีกสองคนที่ต้องดูแลรับผิดชอบ หยุดงานไม่ได้ยังต้องทำงานต่อไป ตอนนี้เห็นหน้าตัวเองในกระจกน้ำตาแทบจะไหล เริ่มจะไม่ไหวแล้ว ทั้งที่บ้านแล้วก็เพื่อนๆ เริ่มที่จะไม่ให้ตนเองอยู่คนเดียว อยากจะวอนขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแล โดยหลักมนุษยธรรมบ้าง ไม่ใช่ปล่อยให้ตนเองดิ้นรนรักษาตนเองอยู่เพียงลำพัง ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ